สวัสดีค่ะ เป้ backpack มาแล้วนะคะ ใครมีแผนเที่ยวอยู่นะคะ บอกเลยว่า backpack ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย นี่ ตัวนี้นะคะออกแบบมาให้มีหลายช่องเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานออกแบบดีไซน์เองใช้เป็นหนังแกะนิวซีแลนด์แท้ทั้งใบเลยนะคะ หนังแกะนิวซีแลนด์ข้อดีของเขาคือตอบโจทย์ในเรื่องความนิ่มแล้วก็เบามากๆเลยค่ะ ส่วนที่สำคัญเลยก็คือสีกระเป๋าของเขาจะสวยมากเลยค่ะ แบบนี้เลย พร้อมฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้ทุกใบเหมือนเดิมเลยค่ะตัวนี้แล้วจะมารีวิวกันดูทีละสีเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ นี่สีฟ้าเทาสวยมาก adapt กับเสื้อผ้าได้หมดเลยทุกสีนะคะ ตัวนี้นี่เลยสีคาราเมล นี่สีคาราเมลนะคะ ตัวนี้ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเช่นกันค่ะ อ่ะที่แอนสะพายอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนี่เลยสะพายหน้าสะพายขึ้นไหล่ได้นี่แบบนี้ สะพายข้างนี้ก็ได้อ่ะมาเดี๋ยวเรามารีวิวกัน ตัวนี้นะคะ สายโซ่สามารถสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ได้ ตัวนี้ใช้แบบ 2 in 1 ได้เลยสบายๆเลยนี่สะพายขึ้นไหล่นะคะ แล้วก็สะพายเป็นเป้หน้าเป้หลังได้นี่ สายโซ่ของเขาไม่ต้องกลัวเจ็บไหล่นะตัวนี้ เป็นโซ่พันหนังค่ะ ใช้หนังแกะแท้ทั้งใบเลย ตัวนี้สวยมาก มาพร้อมนี่เลยสายปรับระดับได้ข้างหลังนะคะ ตัวนี้ แกะแท้ทั้งใบนี่ตัวนี้เปิดปิดนะคะ เป็นแบบแฟบนะคะ แล้วก็เป็นทรงปากเป๋าขนมจีบรูดปิดอ้าได้ หดได้มีซิปข้างในค่ะ ช่องซิปข้างในตัวนี้ นี่ แล้วก็มีช่องหน้าสามารถเสียบมือถือก็ได้ หรือว่าจะใส่ของจุกจิกก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแกะนิวซีแลนด์นี่ภายในก็เหมือนกันค่ะ ใช้หนังแกะแท้ทั้งใบ สังเกตนะคะ ความนิ่มของหนังสวยมาก นี่ ไม่เคลือบและไม่ผสม PU นะคะ หนังแกะที่ร้านไม่เคลือบและไม่ผสมนะคะ ลูกค้า ฉะนั้นบอกเลยว่าสวยจริงค่ะ นี่ตัวนี้สีออกเป็นเทานูดนะ แล้วก็เป็นสีดำแบบที่แอนสะพายอย่างนี้เดี๋ยวน้องสะพายเป็นเป้ให้ดูนะคะ ตัวนี้นี่ เป้สะพายข้างหลัง ตัวนี้ขนาดอยู่ประมาณ 25 เซนค่ะ หรือว่าประมาณ 10 นิ้ว อันนี้สามารถเลื่อนปรับสายได้นะ นี่สามารถเลื่อนปรับสายได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยสวยแม่นี่ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะลดเหลือเพียง 2,855 บาทจะส่งให้ฟรีเลย หนังแกะแท้ทั้งใบและราคานี้บอกเลยว่าหาไม่ได้อีกแล้ว เป็นราคาส่งเลยลูกตัวแทนจำหน่ายก็ขายราคานี้เลยลดเหลือเพียง 2,850 บาท 2,855 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ สนใจแคปหน้าจอทักแชทได้เลยที่ LINE @Lovera ค่ะ